สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะกับเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โบสุรีรัตน์จุดหนองแท้ค่ะ
พลอยพระสอนเลี้ยงอำนวยค่ะเออ
เออช่วงเทศกาลแห่งจีน
เอ
ไม่ใช่เทศกาลแห่งจีน
อ
เทศกาลกินเจ
กินเจ
ไม่แก้ให้น้องเลย
กินหรือเปล่าหล่อน
<laughs> ไม่จริงๆแล้วว่าอยากจะกิน
ฉันรู้เข้าใจและเธอเป็นคนบาป
<laughs> บาปหนากินเจไม่ได้
ขึ้นบาปแห่งประจวบไม่ได้
<laughs> เจจะบอกว่า
ไม่ใช่ อ่ะยังไงจะบอกอย่างไร
เคย จริงๆแล้วว่าอยากรับประทานเจมาก แต่ว่าพอไปทานแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกปาก
จริง เออ
วันนั้นแอบ
นี่เธอ
ได้ข่าวเราเขียวเหมือนกัน <laughs> ได้นี่คุณผู้ชมขอเมานิดนึงกะเพรา
อ่ะยังไง
กะเพรารวมมิตรป้าหรืออะไรวันนั้นที่สั่ง
กะเพรารวมมิตรกะเพรารวมมิตร
เอาอะไรปลอมมาให้ฉันเนี่ยปลาหมึกปลอม
ทุกอย่างบอกนี่ได้บุญเขาบอกว่าเรากินเจหนึ่งคนนะสามารถช่วยเหลือสัตว์แบบที่แบบว่าเราต้องมาทำแบบว่าหมูหมาหมูหมากาไก่ก็ไม่ใช่หมูไก่อะไรอย่างนี้นะ
อะไรปลอม อืม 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 เออ ไม่เออก็ก็ดีนะ
แบบว่าน่าใช่
เป็นการปลดปล่อยชีวิตเขาแต่ปกติเจ๊กินหนุนนะ
บ้าปกติกินงูเห่า <laughs> หยิบมาจากบนหัวแล้วก็กินเลยหล่อนจะบ้าเหรอหล่อนนี่
อ่า
วันนี้เราทั้งสองคนก็เลยมีตำนานนะคะของการ
ยังไง อืม แน่นอนอ่ะอยากทราบมาก
เทศกาลกินเจเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันเพราะหลายๆคนนะคะอ่ะกินเป็นตามกระแส
ค่ะ กินอย่างเดียวไม่รู้
ใช่แล้วกินอย่างเดียวก็ไม่รู้แค่รู้ว่า
อืม แล้วเรากระแสหรือเปล่า
กระแสแค่รู้ว่าได้บุญแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีตำนานที่นมนานมากมายเลยน้องบูเขาบอกว่าเทศกาลกินเจนะคะเริ่มกันแล้วนะคะหลายๆคนคงจะคงจะได้กินกันมาหลายๆสักพักหนึ่งแล้วและเขานะคะมียาวนานจนถึงวันที่ห้าวันที่หกเลยรวมทั้งหมดนะคะเก้าวันเขาต้องมีเทศกาลการกินเพื่อแบบล้างท้องด้วยรวมทั้งหมดก็คือสิบวันนั่นเองนะคะ
<laughs> เออ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการถือศีลกินเจนะคะให้ครบตามกำหนดค่ะทั่วไปนะคะนิยมปฏิบัติค่ะคือเริ่มกินก่อนหนึ่งวันนะคะแล้วก็กินต่อไปอีกเก้าวันเขาเรียกว่าวันที่แบบว่าเริ่มกินเนี่ยเขาเรียกว่าวันล้างท้องเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะกินทั้งหมดสิบวันนั่นเองค่ะมีจุดเริ่มต้นนะน้องบูมาจากประเทศจีนเมืองใหญ่นั่นเองค่ะโดยตำนานนะคะเล่าขานกันเยอะแยะมากมายเลยมีหลายตำนานมากเริ่มกันที่ตำนานแรกนะคะเขาบอกว่าชาวจีนกินเจเนี่ยเป็นการบำเพ็ญกุศลนะคะเพื่อรำลึกนะคะถึงวีรชนเก้าคนค่ะซึ่งเรียกได้ว่าหงี่หัวท้วงนั่นเองเออ
อืม อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่าแน่นอน ค่ะ อืมเออ
อ่านยากนิดนึงนะ
น่าจะถนัดนะเราอ่ะเพราะอยู่ในยุคนี้พอดี
เออ เขาบอกว่า ว่าโชยยย่อ
<laughs>
เขาบอกว่าไม่ปกติไม่ถนัดเพราะปกติอยู่กับอาจารย์เกินซอกที่เกาหลีตลอด
ค่ะ ตลอดอ่ะ
น่ารักอ่ะเออเขาบอกว่าซึ่งได้ต่อสู้นะคะกับชาวกับชาวแมนจู
นะ อ่ะ ค่ะ อืม
รู้จักปะเคยได้ยินปะ
ยังชิงใช่ไหมใช่
เธอน่ากลัว
<laughs> ข่าวเดียวกันหรือเปล่า
เธอล้ำอ่ะ เขาบอกว่าชาวแมนจูอย่างเขาบอกว่ามีได้มีการต่อสู้นะคะกับชาวแมนจูอย่างกล้าหาญค่ะถือถึงแม้ว่าจะแพ้นะคะชาวบ้านก็ได้พากันกินเจทั้งหมดเลยถือศีลกินเจนุ่งขาวห่มขาวนะคะเพราะถือว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมานะคะเพื่อจะช่วยในเรื่องของการชำระจิตวิญญาณนะคะและก็เกิดความแข็งแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและจิตใจด้วยค่ะต่อมาค่ะตำนานที่สองแล้วนะคะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการประกอบพิธีกรรมเพื่อเป็นการสักการะบูชาพระพุทธเจ้านะคะในอดีตกาลนะคะมีถึงเจ็ดพระองค์เลยนะคะและพระมหาโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ค่ะรวมเป็นเก้าพระองค์ด้วยกันนะคะและเขาก็เลยกินรับประทานอาหารเจนี่นะคะเป็นระยะเวลานานถึงเก้าวันนั่นเองค่ะหรืออีกในหนึ่งนะคะเขาบอกว่าดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าค่ะได้แก่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
พระราหูและก็พระเกศนะคะในพิธีกรรมบูชานี้นะคะสาธุชนในพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานะคะได้สละเวลาทางโลกค่ะมาบำเพ็ญศีลนะคะงดเว้นเนื้อสัตว์และแต่งกายด้วยชุดขาวนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นตำนานที่สองถูกต้องค่ะยังมีอีกยังไม่จบแค่นั้นน้องบู
ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งตำนานเนาะค่ะ อืมมีถึงเจ็ดตำนานด้วยกันนะ
ใช่แล้วค่ะมาถึงตำนานที่สามนะคะเขาว่ายังไงล่ะเขาบอกว่าผู้ถือศีลกินเจในพระพุทธศาสนานะคะฝ่ายมหายานที่ปฏิบัติตนสืบต่อกันมานะคะชาวจีนในประเทศไทยเนี่ยเพื่อสักการะบูชาพระพุทธศาสพระพุทธเจ้าในอดีตนะคะถึงเจ็ดพระองค์อีกแล้วนะคะแต่ว่าทีเนี้ยมันจะรวมไปถึงนะคะพระมหาโพธิสัตว์อีกสองพระโหอีกสองพระองค์นะคะดังมีพระสูตรนะคะปักเต่าโก
ค่ะ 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 <laughs>
<laughs> จริงๆปักเต่าโก
ค่ะ
พุทธเชียว
เราสำเนียงเรามานะ
อ่าใช่
เราได้อยู่
ถูกต้องอันนี้ต้องอ่านยาวนิดนึงนะคะแล้วก็ยังมีอีกค่ะฮุดเฉียวใจเจียงใจเอียงเจียง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตายแล้วนั่นแหละเขาก็บอกว่ารวมเป็นเก้าพระองค์หรือว่าเก้าออกนั่นเองนะคะทรงตั้งปณิธานจักปด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม
ภาษาจีนนะ
ต้อง ต้องแปลต้องประมวลร่างกายและ
อ่า
ประมวลสมองของเรานะคะเขาบอกว่าทรงตั้งปณิธานจากนะคะโปรดสัตว์เนี่ยจึงได้แบ่งกายออกมาเป็นเก้าเทพด้วยกัน
อืม อ๋อ
และก็ได้แบบว่าเหมือนแบบว่า
ค่ะ
เขาเขาเรียกได้ว่ามาอำนาจตบะนะคะให้กับสาธุชนเนี่ยได้ทราบกันนะคะแล้วก็เรืองฤทธิ์นะคะในเรื่องของธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนั่นเองค่ะจนเรานะคะได้มีตำนานขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าต่อมามาดูในตำนานที่สี่นะจะเห็นได้ว่าแต่ละตำนานก็แตกต่างกันไปแต่ก็ยังมีข้อที่ใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องก็คือบำเพ็ญศีลนะคะบำเพ็ญประโยชน์นั่นเองค่ะ
อ่าแน่นอนเลย ค่ะ อ่าต่อมานะคะในตำนานที่สี่นะคะเขาว่าอย่างนี้ค่ะการกินเจนะคะเพื่อบูชากษัตริย์แป๋งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
กษัตริย์แป่งนี้นะคะเป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย นี่คุณเขาเป็นกษัตริย์คู่บ้านคู่เมืองของเขานะ
เออ ฉันเข้าใจฉันก็ไม่ได้หัวเราะอะไรฉันก็เข้าใจ
เออ นี่เลยนะคะ องค์สุดท้ายค่ะของราชวงศ์สองนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้วนะคะโดยทำการปฏิวัติกรรมบาทบาทมกรรม
อืม เขาเขียนว่าอตินิวัต
นี่ นี่อ่ะหรือการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะในขณะที่เสด็จทรงไปไต้หวันนั่นเองนะคะไปดูคอนเสิร์ตอ่ะจริงไต้หวันแต่ไม่ไปดูคอนเสิร์ต
อะไร เออ โอ้โห
หนูแซว
เธอคิดว่าไปดู เอฟ โฟร์
เบื้องบนหนูขอโทษ ไม่
เธอเดี๋ยวสาธุชนคนจีนนะเขาจะมาว่าเธอเอานะ
เออ เขาดูอยู่ ว่าไม่ได้นะรายการเราดูทั่วโลกนะแต่แปลไม่ออกหรอกเราพูดอะไร
อืมเออถูกต้อง <laughs> เอาต่อ
เก๋ๆเขาว่าอย่างนี้เลยนะคะใน ในขณะที่ทรงเสด็จไปไต้หวันนะคะโดยทางเรือค่ะเมื่อมีพระชนมายุได้เก้าพรรษานะคะพิธีบูชาเพื่อระลึกถึงราชวงศ์ซองนี้นั่นเองนะคะ
อืม ราชวงศ์ อืม
มีแต่เฉพาะในมณฑลซกเกียงเออนั่นเองค่ะซึ่งเป็นดินแดนนะคะฟื้น
<laughs>
เป็นดินแดนที่แบบว่าเอาไว้พักฟื้นเป็นดินแดนสุดท้ายของราชวงศ์ซองนั่นเองนะคะ
เออ
โดยชาวฮกเกี้ยงนี่นะคะได้ทำพิธีดังกล่าวขึ้นค่ะโดยการอาศัยศาสนาบังหน้าการเมืองนั่นเองค่ะ
อื ม
โอ้ยขนาดเมื่อสมัยราชวงศ์นู่นฮกเกี้ยงยังกลางเมืองเลย
ยังมีการ ในเรื่องของการเมืองก็ยังวุ่นวายนะมาทุกยุคทุกสมัยนะคะอืม
ใช่ อ่าแน่นอน ค่ะอ่ะต่อมาค่ะเป็นที่แพร่หลายนะคะจนมาสู่ในประเทศไทยค่ะเพราะว่าได้มีชาวจีนเนี่ยนะคะได้เข้ามาสู่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ใช
ทีนี้คนจีนก็เลยนำเอาวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็ทำให้ไทยเนี่ยนะคะซึมซับนั่นเองค่ะตอน
่ อือหือ คนไทยก็เลยทานอาหารเจมาโดยตลอดอะไรอย่างนี้
ทุกวันทุกวันนี้คนไทยทานอาหารเจคนคนจีนไม่ทาน
<laughs> ไม่ใช่
คนจีนทานข้าวมันไก่
ทานคนจีนก็ทาน
อ๋อ
ขอ ขอตับไก่ด้วยไม่ใช่ ทาน คนจีนเขาก็ทานของเขาอยู่เป็นปกติแล้วเขาทานตั้งแต่กำเนิดเลยนะน้องบูมันเป็นเทศกาลที่มาตั้งแต่กำเนิดอ้าวตำนานที่ห้าดีกว่าอย่ามามัวข้าวข้าวมันไก่กันอยู่เออ
เขายังทานอยู่ เออ อ่านแน่นอน อ่ะต่อมา ตำนานที่ห้าค่ะ เขาไม่อยากโกติ
เออ ไปโฆษณาให้พี่โกอีกอ่ะ
อยากกิน สนิทกันสนิทกันเฉยอ่ะต่อมานะคะในตำนานที่ห้าค่ะเขาว่าอย่างนี้ค่ะเมื่ออายุเท่าเจ๊เลยหนึ่งพันห้าร้อยปีที่ผ่านมา
ต่อ ค่ะ อืม โอ
แม่นางผ้มขาวเออ
ยเออใช่
ตำนานจีนไหม
ฉันก็งงไปหน่อยเดียว อ่ะต่อ
ข้าไม่ตายจริงอ่ะเมื่อใน
ค่ะ
เมื่อก่อน หนึ่งพันห้าร้อย
เออ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมณฑลกังไสค่ะเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองมากนั่นเองนะคะฮ่องเต้เมืองนี้นะคะมีราชโอรสถึงเก้าพระองค์ด้วยกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งเป็นเลิศทั้งปุ๋ยและ
อ่ะ อือหือ
บูนั่นเองนะคะจึงทำให้เป็น
ปนเขาเรียกปน
เจ๊ มีสคริปต์อะมีสคริปต์บอกว่า
หมุน เนี่ย
เดี๋ยวก็
โอ๊ยเขาเรียกเขาเรียกหมุนกับโมไม่ใช่เหรอหล่อนหล่อนมาปุ๋ยอะไรอ่ะ
นี่
ปุ๋ยเอาไว้ใส่ผักใส่ดอกไม้ให้เจริญงอกงามเออ
บอกว่าปุ่น
ปุ๋น ฉันก็ไปปุ๋น
เราก็เหลือบตาเร็วไปหน่อยเจ๊ บังเอิญมีสคริปต์ มีสคริปต์บอกเรามา อุ้ยตายละ
แล้วก็เรียกปุ๋น อ่ะต่อ
อ่ะต่อเดี๋ยวไปไม่เป็นเลยเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยอ่ะทำให้หัวเมืองต่างๆนะคะ
บุรบูเออ ค่ะ
อะไรคุณ
อะไร
อะไรคุณผู้ชมมาขำอะไรกันดิฉัน
ไม่รู้อีกไปอย่างรู้
อย่าคิดว่าอยู่หลัง อย่าคิดว่าอยู่หลังกล้องดิฉันแล้วฉันจะไม่รู้นะ
รู้นะเอออ่ะ
นี่เลยนะคะเขาบอกว่าจะมาวันนึงค่ะชาวใกล้ใสนั่นเองนะคะจึงมี
ใกล้ใส เออ
ใกล้ใสค่ะ
เออ
จึงได้มีความแตกความสามัคคีแล้วก็มีการเอารัดเอาเปรียบกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้
เทพยดานะคะจึงทำการนี้เลย แบบอาสาปให้มีเกิดภัยพิบัตินั่นเองนะคะจึงทำให้ผู้คนเนี่ยนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ
อือหือ โอ้โห
แต่มีผู้อาสานะคะนั่นก็คือชาวบ้านค่ะที่ได้อพยพนะคะหนีพวกภัยธรรมชาติต่างๆนี่มานะคะแล้วก็มาสร้างบุญด้วยตนเองนั่นเองค่ะแล้วก็ได้อ่าปฏิญาณตนนะคะว่าจะรับไม่รับประทานเนื้อสัตว์
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่ก็คือตำนาน
นั่นเองค่ะ มันเป็นตักนี้
มา มาตำนานที่หกแล้วเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะเขาบอกว่ามีชายขี้เมาคนหนึ่งนะคะนามว่าเล่าเซงเออนะคะเขาจะเล่าเซงเออเขาบอกว่าเข้าใจผิดว่าคิดว่าตัวแม่ของตนเองเนี่ยตายไปนะคะเพราะว่าเกิดจากโรคขาดสารอาหารนั่นเองค่ะจนคืนนึงนะคะแม่เขานะคะได้มาเข้าฝันนะคะแล้วบอกว่าแม่ตายได้เพราะ
อืม ค่ะ อ่าลังเซง อืม ค่ะ ค่ะ
ตายแต่ว่าตายแบบว่ามีความสุขเพราะแม่ได้กินอาหารเจตอนตอนที่แม่แบบว่ายังมีชีวิตอยู่แม่ค่ะได้รับประทานอาหารเจนะคะบนเขาโพทอซัวนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งอยู่บนเกาะน้ำให้นะ
เจ๊ จะบอกวงโปรโตซัวหรือเปล่า
เออ
เป็น
นะต่อ
แบคทีเรียชนิดหนึ่ง
เขาก็บอกว่าครั้นถึงเทศกาลไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะที่เขานี้แหละโพทอซัวเนี่ยนะคะเล่าเซงนะคะอยากไปอยากไปแต่ไปไม่ถูกจึงจึงถามเพื่อนนะคะถามเพื่อนบ้านว่าจะไปไหว้พระเนี่ยพระโพธิสัตว์ที่เนี่ยจะไปยังไงเพื่อนบ้านเล่าเซงนะคะได้สัญญาว่าจะไม่กินเหล้าค่ะและเนื้อสัตว์นะคะจึงพาไปด้วย
อ่ะ ค่ะ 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 อืม
ระหว่างเดินทางนะคะสวนกับคนขายเนื้อค่ะเล่าเซงดันลืมสัญญาละทีนี้นะคะ
อ่ะ ค่ะ
เล่าเซงลืมสัญญาที่ได้ให้ไว้นะคะกับเพื่อนบ้านก็หนีไปค่ะโชคดีนะคะที่มีหญิงสาวหญิงสาวคนหนึ่งนะคะเดินผ่านมาค่ะและต้องการไปไหว้พระโพธิสัตว์ด้วยกันนะคะเล่าเซงเนี่ยจึงขอตามนางไปค่ะเมื่อถึงโพทั่วสัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เออโพโพท่อซัว
โพโตซัวเป็นญาติกับแลคโตบาซิลลัสหรือเปล่า
ใช่เป็นเพื่อนกัน <laughs> ไม่ใช่เป็นเขานะคะเขาบอกว่าขณะที่เล่าเซงนะคะก้มก้มกราบพระโพธิพระโพธิสัตว์อยู่เนี่ยนะคะเขาเห็นแม่ลอยอยู่เหนือกระถางธูปค่ะที่
<laughs> อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่คนอื่นมองไม่เห็นเลยนะคะขณะที่เดินทางกลับค่ะเขาได้แยกกับหญิงสาวคนนี้นะคะได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งค่ะยืนร้องไห้อยู่นะคะแล้วเขาก็เลยไปถามไถ่ว่าเอ๊ะร้องไห้เรื่องอะไรเป็นมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะเขาก็เลยบอกว่าลูกของเขากับภรรยาเนี่ยที่เลิกกันไปนานแล้วนะคะเขาจึงพาไปอยู่ด้วยกันและวันหนึ่งนะคะหญิงสาวที่นำเขาเนี่ยไปยันเขาลูกนั้นนะคะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มาขออาศัยอยู่ด้วยทั้งสามอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะหญิงสาวผู้นั้นนะคะเป็นสาวบริสุทธิ์ค่ะประพฤติตนนะคะตรงตามประเพณีของคนชาวจีนเลยนะคะเป็นคนดีค่ะอยู่ในศีลธรรมค่ะและถือศีลกินเจนะคะอยู่ใน
อืม ค่ะ
คือถือศีลกินเจอยู่เป็นประจำเลยนะคะจนวันหนึ่งนะคะนางรู้ว่าเขาเนี่ยใกล้จะตายแล้วใกล้จะเสียชีวิตแล้วนะคะจึงบอกเล่าเซงค่ะเมื่อถึงวันนั้นนะคะนางอาบน้ำแต่งตัวด้วยอาภรณ์ที่ขาวสะอาดนะคะแล้วก็นั่งสักครู่ค่ะแล้วก็สิ้นลมไปค่ะเล่าเซงเห็นภาพนะคะจากที่นางเนี่ยทำดีมาโดยตลอดแล้วนางก็ดูแบบบริสุทธิ์ดูสะอาดดูผุดผ่องนะคะเล่าเซงคนนี้ค่ะเขาก็เลยปฏิญาณตนว่าเขานะคะจะรับประทานอาหารเจค่ะและหญิงสาวคนนี้นะคะก็ได้ปรับได้มีประเพณี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กินการกินเจนะคะเพราะว่าคนเนี่ยเห็นว่าเธอเนี่ยได้เสียชีวิตไปแบบขาวสะอาดอ่ะเออแล้วก็เธอดูมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะคะเล่าเซงก็เลยทั้งเล่าเซงนะคะแล้วก็ทั้งหมดนะคะประชาชนก็เลยเริ่มมีประเพณีในเรื่องของการกินเจขึ้นมานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานมาดูอีกสักหนึ่งตำนานนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะก็ว่ากันที่นี่เลยนะคะการกินเจที่ประเทศภูเก็ตนะคะเป็นคณะงิ้วนะคะที่ได้มาจากเมืองจีนนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มาทำการแสดงนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ อันนี้เป็นตำนานของคนไทย
อ่ะเป็น
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานนะคะที่ได้เข้ามาทำการแสดงนะคะที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะแล้วบังเอิญช่วงนั้นนะคะได้เกิดโรคระบาดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คณะงิ้วนี่แหละค่ะจึงได้ทำการจัดพิธีนะคะกินเจค่ะเพื่อที่จะอ่าสร้างอ่าเจ้าสถาน
อืม สร้างสาร
สร้างศาลเจ้าพ่อนั่นเองนะคะเพื่อที่จะทำการสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ
อือฮึ
แล้วทันใดนั้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เข้ามาเนี่ยหายเป็นปริทิ้งเลยค่ะจึงทำให้คนไทยเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงคนจีนเนี่ยเลื่อมใสในประเพณีการกินเจนั่นเองค่ะ
หายไป อืม ใช่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าก็กินเจกันมาตั้งแต่ยุคปัจจุบันตอนนู้นมาจนถึงตอนนี้นั่นเองค่ะ
อืม เรียกได้ว่าเป็นพันๆปีเป็นร้อยๆปีไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอาหารเจนะคะก็มีประโยชน์ช่วยในเรื่องของแบบว่าเราแบบว่างดทำบาปมากกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ายังเกาะกระแสในเรื่องของการกินเจอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่อ่ะ แน่นอนค่ะ อืม แน่นอนเลยค่ะแต่จะเป็นสิบข้อห้ามนะแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องตามช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ไม่มีน้ำข้าวก็โตได้ ปลูกพริกสองไร่ได้ผลผลิตถึง สามพันสองร้อย กิโลกรัม แตงโมผลเดียวหนักเกือบ หก กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยคู่ซี้เคล็ดลับ ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ราคาย่อมเยาใช้ได้ผลดีเยี่ยม การันตีจากเกษตรกรไทยทั่วทุกจังหวัด ท้าพิสูจน์ไม่เห็นผลภายใน เจ็ด วัน สามารถนำขวดเปล่ามาแลกเงินคืนได้ทันที
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงที่สองของรายการแล้วค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะในส่วนของข้อห้ามสิบข้อห้ามนะคะในช่วงของเทศกาลกินเจว่าเขาห้ามรับประทานอะไรบ้างห้ามทำยังไงบ้างต้องประพฤติตัวอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะเขาบอกว่าประเพณีกินเจนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อยากทราบมาก อ่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับประทานกันมายาวนานแล้วนะคะอย่างที่ช่วงแรกเราได้บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นแบบร้อยๆปีแล้วนะคะแล้วก็มาถึงประเทศไทยค่ะเขาก็ได้มีประเพณีกินเจนะคะมายาวนานอีกเช่นเดียวกันค่ะประเทศประเพณีกินเจนะคะคือประเพณีกินผักค่ะหรือเรียกได้ว่ามังสวิรัตินั่นเองซึ่งประเพณีที่เก่าแก่ของชาวจีนนะคะก็คือเหมือนแบบว่าชาวจีนเนี่ยเขามาตั้งรกรากถิ่นฐานนะคะในประเทศไทยเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะมาทำการค้าเอ่ยนะคะหรือว่าอพยพจากอากาศที่มันหนาวเย็นเอ่ยนะคะจนมาอยู่ที่ประเทศไทยพอเขาแล้วก็นำประเพณีดีๆ
อืม เป็น ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ ค่ะ อืม
งามๆอย่างนี้นะคะมาสู่ประเทศไทยด้วยประเทศเขาบอกว่าคนจีนนะคะมีประเพณีที่รับประทานอาหารเจแต่หลายๆคนคงไม่ทราบว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างวันนี้ค่ะเราเลยมาบอกกันข้อแรกนะคะการงดกินผักฉุนค่ะหรือผักที่มีกลิ่นแรงอันนี้ก็ไม่สามารถรับประทานได้ในช่วงของการกินเจผักที่มีกลิ่นแรงมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะมีถึงห้าชนิดค่ะได้แก่หนึ่งค่ะกระเทียมกระเทียมนี่นะคะต้องประกอบไปด้วยหัวกระเทียมนะคะแล้วก็ต้นกระเทียมค่ะสองค่ะหัวหอมนะคะก็คือต้นหอมใบหอมหอมแดงหอมขาวหอมหัวใหญ่นะคะอะไรที่เป็นหัวหอมนี่ห้ามหมดเลย
ค่ะ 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 อืม ห้าชนิดเลยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อสามค่ะ หลักเกลียวลักษณะคล้ายๆกับหัวกระเทียมค่ะแต่เล็กกว่าค่ะข้อสี่ค่ะกุ้ยช่ายค่ะใบคล้ายๆใบหอมนะคะแต่แบนเล็กกว่าใบยาสูบนะคะบุหรี่ยาเส้นและของเสพติดมึนเมาต่างๆนานานะคะห้ามรับประทานในช่วงนี้ค่ะผักนะคะเหล่านี้นะคะที่เป็นผักที่มีรสจัดหรือว่าเป็นรสหนักกลิ่นฉุนกลิ่นฉุนอย่างรุนแรงนะคะนอกจากนี้ค่ะยังให้โทษทำลายพลังนะคะทำร้ายและก็ทำลายพลังธาตุในร่างกายของเราค่ะเป็นเหตุให้อวัยวะหลักสำคัญนะคะภายในทั้งห้าทำงานไม่ปกติค่ะเขาก็เลยห้ามรับประทานกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่ะ
สำหรับผู้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานค่ะไม่ควรรับประทานนะคะเพราะผักดังกล่าวเนี่ยมีฤทธิ์นะคะกระตุ้นจิตใจค่ะ
ค่ะแล้วก็อารมณ์ด้วยนั่นเองนะคะจะทำให้จิตใจคอเราเนี่ย
และอารมณ์นะคะ อืม ใช่
ขุ่นมัวนะคะแล้วก็จะหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายนั่นเองนะคะจะทำให้ไม่มีสตินะคะในการทำหลายๆอย่างนะคะแล้วก็พลังธาตุในร่างกายเนี่ยนะคะจะรวมตัวกันแล้วก็จะทำให้คิดแต่เรื่องที่สกปรกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งข้อห้ามนี้นะคะในบางคนเข้าใจกัน
อืม
ก็เข้าใจกันมาแต่ว่าไม่รู้ถึงที่มาที่ไปว่าเอ๊ะ
ใช่ พี่อะไม่รู้
ทำไมต้องห้ามนู่นนี่นั่น
พี่รู้พี่ทราบว่าเขาห้ามรับประทานกระเทียมห้ามกุ้ยช่ายอะไรเงี้ยแต่ไม่ทราบว่าอ่ะทำไมถึงห้ามล่ะเออ
อืม ค่ะ อืม อ่านี่เลยนะคะเขาบอกว่ากระเทียมค่ะซึ่งทางการแพทย์นะคะแล้วก็เภสัชได้กล่าวไว้ว่าสามารถรับประทานเป็นยาได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้เป็นเพราะสารที่มีประโยชน์นะคะสามารถละลายในไขมันในเส้นเลือดได้ค่ะเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตนะคะอ่าเสี้ยวหัวใจเสี้ยวหัวใจตีบนะคะแล้วก็อุดตันนั่นเองค่ะจะเป็นประโยชน์นะเป็นต้นนั่นเองค่ะแม้แต่แพทย์แผนโบราณนะคะก็ยังยืนยันค่ะว่ากระเทียมเป็นสมุนไพรนะที่สามารถรักษาได้นั่นเองค่ะแต่คนจีนนะคะที่ปฏิบัติในการกินเจนี้นะคะถือว่าให้โทษกับหัวใจค่ะซึ่งในข้อนี้นะคะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
เส้นโลหิตอืม ใช่แล้วก็คือมันเป็นมายาวนาน
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะทานกระเทียมอะทานได้ไม่ถือว่าผิดแต่ว่าเราดันไปอยู่ในกฎของอาการกินเจแล้วกินคนคนจีนเนี่ยเขาถือว่าถ้ากินกระเทียมแล้วจะทำให้มันเป็นไม่เป็นประโยชน์อะต่อหัวใจของเรานั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม อ่ะฮะ อ่ะต่อมาค่ะ
ต่อมาค่ะการงดรับประทานเนื้อสัตว์นะคะซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อวัวหมูไก่เออเออถูกแล้วนะคะไก่แล้วก็เนื้อปลานะคะทุกสิ่งอย่างเลยนะคะที่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ รับอาจะรับประทานได้นะคะก็เช่นผักอย่างที่ได้รู้ไปนะคะหรือว่าถั่ว
อือหือ เต้าหู้ อืม
อ่ะเต้าหู้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
คนจีนค่ะเชื่อว่าก่อนตายนะคะมันจะตกเป็นอาหารนะคะแล้วมันเนี่ยพอ
ค่ะ อืม
สมมติถ้าเกิดหมูวัวอะไรอย่างเงี้ยจะโดนชาจะโดนเชือดจะฆ่าจะถูกฆ่ามันจะหลั่งพิษออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ไปรับประทานเนี่ยในเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม อือหือ ก็จะมีสารพิษเข้าสู่ร่างกายของเราด้วย
รับพิษนั้นไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงไม่แนะนำไม่แนะนำนะคะให้รับประทานเนื้อสัตว์แต่อย่างใดเลยนั่นเอง่ค่ะ
ใช แต่จริงๆเป็นการทำบุญอืม
ซึ่งข้อนี้นะคะ คนจีนเนี่ยนะคะถือเป็นเคร่งครัดแล้วก็ปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปัจจุบันเลยนะคะเขาจะไม่รับประทานเนื้อสัตว์แต่อย่างใดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ต่อมาค่ะข้อที่สามนะคะไม่ควรรับประทานอาหารรสจัดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่เผ็ดอย่างเดียวนะคะรวมไปถึงรสเค็มมากรสหวานมากหรือว่าเปรี้ยวมากก็ตามนะคะ
เอาเหรอ เอออันนี้ฉันเพิ่งรู้
อ่าเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะคนจีนจะไม่รับประทานรสจัดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเวลา
อืม จืดจืดจืด
เพราะใช่เพราะว่ารสจัดต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะไปทำลายสุขภาพของเรานะคะก็อย่างที่ได้ทราบกันไปนะคะถ้าทานเค็มก็จะเป็นโรคไตบ้างอะไรทานหวานก็จะเป็นเบาหวานทานนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนจีนเขาจะไม่นิยมตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปนะคะมันไปทำลายส่วนต่างๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม้แต่น้ำปลาที่เขาใช้ในการผสมเขาก็จะไม่ใช้เลยจะเป็นซีอิ๊ว่แทนนั่นเองค่ะ
อือฮึ ใช อืม
แต่คนบางคนอ่าคนจีนบางคนไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากอันนี้ก็ถือเป็นความเชื่อเหมือนกันค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยรับประทานเจนะคะแต่ก็ยังใช้น้ำปลาแทนซีอิ๊วก็ใช้น้ำปลาปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ่าต่อมาค่ะ
อ่ะต่อมาค่ะต้องกินอาหารนะคะที่คนเจปรุงด้วยกันเขาว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนถ้าเกิดอ่าแม่ค่ะ
อืม มันไม่สามารถทำได้อะจริงๆอืม
ใช่ วันนี้เราไม่ได้ทำเจแล้วพอมาอีกวันเราทำเจคนที่จะรับประทานเจทานไม่ได้เขาถือนั่นเองนะคะเพราะว่าซึ่งเป็นข้อปฏิบัตินะคะถือว่าบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงถ้าจะรับประทานเจค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดความยากหรือว่าความลำบากมากจนเกินไปนะคะบางคนก็จะไม่เคร่งครัดในข้อนี้ค่ะแล้วก็จะไม่ซีเรียสในเรื่องนี้ค่ะเพราะถือว่าคนที่ปรุงเนี่ยนะคะคนที่ปรุงอาหารเจเนี่ยเขาจิตใจสะอาดเขาไม่ได้สกปรกตามในสิ่งที่ความเชื่อเขาได้เชื่อกันไว้นั่นเองค่ะต่อมาค่ะ
อืม อือฮึ อ้อ ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ถ้วยชามนะคะจะต้องไม่ปนกันจะต้องไม่ปะปนนะคะกับไปตักกะเพราไก่ก็ไม่ได้นะถ้าแล้วก็มาใส่อาหารเจก็ไม่ได้นะคะเพราะเขาเคร่งครัดค่ะอาหารคาวคนจีนจะคนจีนจะเรียกว่าซอนั่นเองนะคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะใช่อาหารซอ
ซึ่งถ้วยชาม ซึ่งถ้วยชามนะคะที่ใช้เนี่ยก็ห้ามปะปนกันเด็ดขาดค่ะเพราะเขาจะถือว่าไม่สะอาดหมดจดอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นความคิดที่ผิดด้วยค่ะที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะนำอาหารที่ใส่อาหารกะเพราไก่ธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วไปล้างจนสะอาดเอี่ยมแล้วก็มาหลอกคนเจนี่เขาก็ไม่เชื่อแล้วเขาบอกว่ามันยังไงมันก็สกปรกอ่ะมันถือว่าผิดธรรมเนียมนั่นเองค่ะและอย่างยิ่งเลยนะคะเป็นธรรมเนียมของชาวอิสลามเขาก็ไม่ยอมใช้อาหารที่ว่าปะปนกันด้วยนั่นเองค่ะอืมค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว อามาข้อที่หกแล้วค่ะเขาบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้สำคัญมากๆนะคะเป็นการทำบุญอย่างแท้จริงเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะการฆ่าสัตว์นะคะของคนชาวจีนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่เพราะปกติแล้วคนไทยเขาจะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ เขาห้ามหมดเลยยุงเยิงอะไรก็ห้ามค่ะ
ใช่เพราะปกติแล้วคนไทยอ่ะเขาจะห้ามรับประทานสัตว์ใหญ่อะไรเงี้ยบางบางคนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะในในเรื่องของประเพณีจีนเนี่ยเขาห้ามแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆนะคะอย่างเคร่งครัดเลยค่ะบางคนสงสัยนะคะว่ายุงหรือมดนะคะฆ่าได้ไหมตามความเชื่อแล้วก็ห้ามอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญในช่วงของนี้
เป่าเอา ปัดเอา
ใช่เป็นช่วงเป็นช่วงเก้าวันเราได้ทำบุญอย่างเต็มที่นะ
อืม ค่ะ อืม
ข้อเจ็ดค่ะเขาบอกว่าแต่งกายด้วยชุดขาวทำไมต้องไปแต่งกายด้วยชุดขาวด้วยล่ะคะเขาบอกว่าบางคนนะคะก็ใส่ชุดสีขาวตลอดค่ะ
ค่ะ
จนถึงแบบว่าออกเทศกาลเจ ก็คือเหมือนแบบว่าร่างกายของนอกจากแบบว่าอาหารที่เรารับประทานไปแล้วนะคะมันจะสะอาด
ค่ะ
เรามีแต่ผัก เราไม่แบบว่ามีสารเคมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องบู
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ร่างกายของเราก็จะต้องดูสะอาดด้วย และชุดที่มันดูสะอาดที่สุดก็คือชุดสีขาว
อืม ค่ะ
สีขาวเป็นสีที่บริสุทธิ์นะคะ บ่งบอกว่าเราเนี่ยทำร่างกายและจิตใจของเราได้สะอาดเอี่ยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นเหมือนเป็นความเชื่อ
ค่ะ อืม
ที่จะบอกว่าทำให้เราเนี่ยได้ปฏิบัติมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อ่ะ
ต่อมาค่ะข้อแปดค่ะพูดจาไพเราะนะคะ คนถือศีลนะคะเขาบอกว่าให้พูดจาไพเราะนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอ่อเวลาเราพูดจาไพเราะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีตามมาเรื่อยๆเขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า
อืม
เอ่อปากเจอะไรเงี้ยซึ่งประกอบด้วยไม่พูดเท็จ
ค่ะ
ไม่พูดยุแยงนะคะ
ค่ะ
ไม่พูดเพ้อเจ้อทุกอย่างนะคะ ต้องอยู่ในศีลในธรรม
อืมอันนี้สำคัญค่ะ
อะไรอย่างนี้ ข้อเก้าค่ะอันนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นกฎที่ดีมากๆ ก็คือว่างดดื่มสุราและของมึนเมาค่ะ ตลอดระยะเวลา เก้า วันนะคะ
ค่ะ
ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะการงดอาหารนะคะ เป็นของที่เราควรทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยดื่มเหล้าดื่มสุรา
ค่ะ อืม อุตส่าห์งดเจ
ดูดบุหรี่ในช่วงนี้ใช่
งดเจมาตั้งคือไม่ทานเนื้อสัตว์มาตั้งเก้าวันพอตอนกลางคืนไปกรึบกรึบกับเพื่อนไม่ได
ใช่ ใช่
้
ถูกต้องนะคะ
อืม
ข้อสิบค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นความเชื่อจริงๆ เขาบอกว่าห้ามดับตะเกียงนะคะ
ค่ะ
ทั้งเก้าดวงค่ะ เขาบอกว่าคนที่ไปกินเจนะคะ มักจะไปชุมนุมกันค่ะที่แจตัวนะคะ
ค่ะ
หรือสถานที่จีนนะ เออเป็นสถานที่จีนคล้ายๆกับโรงจีน โรงเจ
ค่ะ
โรงอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขาจะมีการประดับนะคะ ในส่วนของดอกไม้ตั้งโต๊ะไว้ วางกระถางธูปนะคะ ตั้งเครื่องเจไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโคมไฟ
อืม
ถึงเก้าดวงนะคะ เพื่อสมมุติว่าเป็นเก้าฮวงฮุดโจ้นะคะ
อืม
นั่นเองค่ะ ก็เป็นเหมือนเป็นความเชื่อนะคะที่เขาห้ามดับอืม
ค่ะ เขาได้ทำกันมานั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะบูเชื่อว่า
อืม
อ่ะอันนี้เป็นความเชื่อของบูนะ
อือหือ
บูไม่ได้ชอบรับประทานเจแต่ว่าก็ถือศีลได้
ค่ะ ใช
ถือศีลห้าของตามคนพุทธปกติเลยนะคะแต่ว่า
่ ใช่
ก็รับประทานปกติอะไรอย่างนี้ถึงบูบูอยากจะทำบุญแต่บูไม่ได้รับประทานเจบูยังทำบุญได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ใช่แล้ว
อุ้ยถึงเทศกาลเจแล้วเราต้องรีบแล้วตามกระแสอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็มีวิธีการทำบุญหลายอย่างนะคะ
อืม ค่ะ
ทำบุญกับคนก็ได้ เพราะบางคนก็แบบว่าเลือกที่จะทำบุญแตกต่างกันไปอ่ะละค่ะ
อ่ะ ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสาระข้อมูลต่างๆค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าจะติชมรายการนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยากให้รายการของเราเพิ่มตรงส่วนไหนนะคะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันได้นะคะ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะ
สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์หนึ่ง ค่ะ
หรือว่าอยากจะแนะนำเรานั่นเองนะคะ อยากจะได้ชมอะไรเงี้ยก็บอกมาเลยนะคะ ก็ยินดี
ดู รายการย้อนหลังได้ที่ไหนคะน้องบู
ที่ทาง YouTube นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ยังไงก็มาเป็นเพื่อนกันได้กด Facebook ได้นั่นเองนะคะเพราะว่าในนั้นมันจะมีอยู่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะเจอพิธีกรของแต่ละคนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ในรายการของเราด้วยละกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการผู้หญิงอยากสวยแล้วค่ะ
อืมค่ะ แต่ว่าก็ยังเจอกับเรานะคะ ได้ในทุกๆวันค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะต้องลาไปแล้วจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ